สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องสวนอุ่นดินค่ะ วันนี้นะคะเราจะอยู่ในช่วงของแคคตัสสวนอุ่นดินนะคะ วันนี้ฝนจะ พาเพื่อนๆนะคะมาดูไม้นะคะว่าถ้าไม้ที่เรานำเข้ามานะคะ แล้วเขามีปัญหานะคะ เกิดเน่าแบบนี้นะคะ เกิดเน่าแบบนี้นะคะ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ อย่างต้นนี้นะคะเป็นแมมลูกกอล์ฟนะคะ เป็นกอล์ฟบอลนะคะ ตัวนี้เนี่ยนำเข้ามาเขาก็มีอาการเน่าแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ วิธีการช่วยชีวิตไม้ที่เรานำเข้ามาแล้วเขาเน่าแบบนี้นะคะ ก็คือการเราจะต้อง เด็ดเขาออกมาเลยค่ะ ดูนะเนี่ยมัน เน่าไปอย่างนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เน่าไปแล้วเดี๋ยวไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ ข้างในเนี่ยจะ เป็นรอยช้ำหนองอย่างนี้เลยนะคะ ช้ำเลือดช้ำหนองมาก เราจะมาดูว่ามีหน่อไหนนะที่แบบพอช่วยชีวิตได้นะ เราจะเด็ดออกมาก่อนนะคะ ทุกหน่อเลย เนี่ยหน่อนี้นะคะ โอ้ อันนี้ก็เป็นนะคะ อันนี้อีกหน่อหนึ่งนะคะ ที่มีอาการเน่าเหมือนกันนะ นี่ดึงออกมาเลย โอ้โห ตัวนี้เน่าถึงข้างในแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะตัวนี้ แต่ว่า มันก็ด้วยความที่เป็นไม้หน่อนะคะ หน่อบางหน่อเนี่ยเรายังสามารถช่วยเขาได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ถ้าเห็นว่าเขาเน่าแบบนี้นะคะ ให้แกะของเขา ให้แกะหัวออกมาก่อนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าดูว่า ยังพอช่วยได้นะคะ ให้เด็ดหน่อออกมาเลย แล้วมาวางพักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้กับหัวเขาแบบนั้นเลยนะคะ เขาจะยิ่งเน่าลามไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะเนี้ย แล้วเราดึงออกมาไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เด็ดหน่อออกมา เด็ดหน่อมาไว้ก่อนแบบนี้นะคะ แผลของเขานะคะก็จะแห้งแล้วก็เรายังพอที่จะช่วยชีวิตเขาทันค่ะ ฉะนั้นนะคะบ้านไหนนะคะที่ เลี้ยงแคคตัสนะคะ ควรจะ ปลูก ตอนะคะ ปลูกตอเอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อได้ใช้ยามฉุกเฉินนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คือยับเยินมากแล้วใช้ไม่น่าจะได้แล้วแหละใช้ไม่ได้แล้วแหละ แล้วทีนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะ เราก็ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็ยังเป็นแผลอย่างนี้อยู่นะคะ แต่ว่าเราสามารถปาดได้นะคะ ปาดดูข้างในนะคะ เราจะใช้เป็นมีดโกนนะคะ เราต้องเช็ดมีดโกนให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ถ้าเรา นำมีดนะคะมาตัดพวกหัวที่เน่าแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ เช็ดทุกครั้งเนี่ยจะทำให้เชื้อโรคนะคะ เข้าไปติด หน่ออื่นได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวฝนจะเริ่มตัดที่หน่อนี้ก่อนเลยนะคะ ดูว่ายังพอได้อยู่ไหมนะ เห็นไหมคะ ถ้าแบบนี้นะคะ แปลว่าสามารถนำมากราฟได้นะคะ เพราะว่าเมื่อเราตัดไปแล้วนะคะ ตัดส่วนที่เน่าที่เละตรงช่วงนี้นะคะ ออกไปแล้วเนี่ย เขาก็ยัง แบบมีเนื้อข้างในเป็นสีขาวๆอย่างนี้นะคะ ไม่มีจุดน้ำตาลนะ ฉะนั้นแบบนี้กราฟได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถนำมากราฟได้อยู่นะคะ ชิ้นนี้ก็ยังกราฟได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนปาด ออกมาเรียบร้อยแล้ว ทุกชิ้นนะคะ ที่ตอนนี้ที่ปาดไว้นะคะ ก็คือสามารถนำมากราฟได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกราฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตอกราฟนะคะ ที่เคยกราฟแล้ว กราฟไม่ติดนะคะ เราก็ นำเขาเลี้ยงไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ เพราะว่ามันก็ยังสามารถช่วยชีวิต Cactus ได้นะคะ เพราะว่ากระบองเพชรนะคะ มันก็เหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ คือมันก็มีเกิดแก่เจ็บตายน่ะเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ว่าเวลาที่เราเลี้ยงเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาเป็นกระบองเพชรแล้วเขาจะอึดถึกทนอยู่ได้ตลอดไป มันก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นถ้าเวลาที่เขาเกิดมีอาการเน่าหรือว่า เขาจะตายนะคะ แต่เราเห็นเร็วเนี่ย เราสามารถ นำหน่อของเขานะคะ มากราฟหรือว่ามา เขาเรียกว่ามาแบบ ช่วยชีวิตเขาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ กราฟกันไว้เลย นี่นะคะ แล้วก็จะกราฟเหมือนปกติทั่วๆไปเลยนะคะ เราก็เลือกชิ้นที่แบบ ดูโอเคหน่อย มากราฟไว้ ถึงเราจะนำเข้าไม้จีนมานะคะ แต่ว่าถ้าเขามีปัญหาแบบนี้นะคะ เราก็ยังสามารถนำหน่อ ของเขานะคะ มากราฟได้ค่ะ ยังไงก็ถ้าเขายังไม่ถึงขั้นเละนะคะ ยังไงเราก็ยัง สามารถทำจำนวนได้อยู่นะคะ นี่นะคะก็คือวิธีการช่วยชีวิตแคคตัสนะคะ ที่เวลาฝนนำเข้ามาแล้วเขาเกิดอาการว่าหัวเขาเน่านะคะ ฝนก็จะเด็ดหน่อเขานะคะ แล้วก็ดูว่ายังสามารถช่วยชีวิตเขาได้หรือเปล่านะคะ แบบนี้ค่ะ แมมลูกกอล์ฟนะคะ ที่เรานำเข้ามานะคะ แล้วเขามีปัญหาเน่าค่ะ เราก็ใช้ตอนะคะ ที่เรามีอยู่นี่แหละ ช่วยชีวิตเขานะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแคคตัสสวนอุ่นดินสำหรับคลิปต่อไปนะคะ อีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ